สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าดวงชะตาของคุณในช่วงนี้นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะไพ่ใบแรกนะคะ หรือประจำตัวของคุณ หรือไพ่ประจำตัวของคุณนั่นเองนะคะ ได้ Queen of Cups นะคะ ซึ่งในตอนนี้ในช่วงนี้นะคะ คุณ มีความรักมีความเจ็บปวดนะคะ คือมีอุปสรรคในความรักในความสัมพันธ์ของคุณ ซึ่งก็บ่งบอกได้ว่าในตอนนี้ในช่วงนี้นั้นคุณแทบจะไม่มีแรงที่จะทำอะไรเลยนะคะ ในรูปหน้าไพ่นะคะ ในตรงนี้เนาะอาจจะไม่ตรงกับทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ อาจจะตรงแค่บางส่วนของคุณนะคะ ก็อันนี้เป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเป็นของตนเองโดยทั้งหมดนะคะ ในตรงนี้เนาะก็คือตามหน้าไพ่ก็คือว่าคุณนั้นไม่มีกระจิตกระใจในการที่จะทำอะไรแล้วนะคะ คือคุณคิดว่าตัวคุณเองนั้น เป็นทุกข์แล้วก็เจ็บปวด ในความรักแล้วก็ถูกความรักนั้นทำร้ายนะคะ เพราะว่าในความรักในพื้นฐานความรักสอดคล้องกับโดยรวมของคุณ ซึ่งโดยรวมของคุณนั้นก็คือเจ็บปวดพอประมาณพอสมควรอยู่แล้วนะคะ แต่พอมาดูความรักเจาะลึกความรักจริง ๆ แล้ว คุณนั้นก็ยิ่งเจ็บหนักนะคะ ก็คือคุณมีความคิดความเครียดและเพราะว่าคุณรักเขามาก คุณมีความรู้สึกดีๆให้กับเขามาก คุณมั่นคงให้กับเขามาก จนทำให้ความรู้สึกของคุณนั้นดูเหมือนนิ่ง แล้วก็เย็นชาไปเลยนะคะ ในความรู้สึกในความสัมพันธ์นะ ก็ พูดง่ายๆว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกนะคะ อาจจะมาทำให้ความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วที่มีความมั่นคงดีอยู่แล้ว นั้นอาจจะเป็นครอบครัวกันอยู่แล้ว มีการแต่ง หรือมีการผูกไม้ข้อมือ หรือมีการจัดงานที่เป็นหน้าเป็นตาที่บ่งบอกกับทุกๆคนว่าเราคือเป็นคู่รักหรือคนรักคู่สมรสกันตรงนั้นนั่นเองนะคะ มีความมั่นคงกันแล้วระดับหนึ่งนะคะ แต่ ดันมามีปัญหาเรื่องความรักสามเศร้า หรือมี บุคคลอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ในตรงนี้นะคะ ก็เลยทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ได้อยากทำอะไรแล้ว คุณรู้สึกเสียใจ คุณรู้สึกหมดแรง คุณรู้สึก หมดสิ้น และก็เหมือนกับจะสิ้นหวังในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ และเรามาดูกันเรื่อง การงานของคุณนะคะ การงานของคุณก็สอดคล้องจากความรักนะคะ คือความรักทำให้คุณนั้น ไม่มีกระจิตกระใจในการที่จะทำอะไร แต่คุณก็สามารถที่จะ ทำตัวเองให้ดูดีทำตัวเองให้เหมือนกับว่ามีความสุขเข้าไว้นะคะแล้วก็พยายามกดไม่คิดถึงเรื่องราวเจ็บปวดเหล่านั้นแล้วก็มุ่งหน้าทำงานนะคะเพราะว่าตัวคุณเองคุณคิดว่างานคืองานความรักคือความรักคุณพยายามที่จะแยกแยะในตรงนี้ให้ได้แยกแยะให้ออกในตรงนี้นั่นเองนะคะแล้วก็หน้าไพ่ได้บอกว่าคุณจะสามารถทำได้ดีด้วยนะคะแต่เพียงแค่ว่าในตอนนี้ความรักความสัมพันธ์คือบั่นทอนจิตใจของคุณแล้วก็มารบกวนคุณมาก เกินครึ่งเกิน 50% เท่านั้นเองแต่อีกไม่นานคุณจะลบล้างในความรู้สึกเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีนะคะ และส่วนการเงินของคุณนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะจะมีการพัฒนามีการต่อยอดมีการพยายามที่จะทำให้การเงินของคุณนั้นมี หรือเป็นไปในทิศทางที่ดี นั่นเองนะคะแต่ยังไงเสียนะคะ การเงินของคุณก็ยังจะมีเข้ามาอยู่นะแต่ว่าเข้ามาน้อยๆนะคะก็คือว่าเหมือน การเงินของคุณกำลังอยู่ในช่วงก่อร่างสร้างตัวนะคะกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะยังไงเสียมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแน่นอนนะคะทางด้านการเงินของคุณนะจะมีการเพิ่มพูนกันเกิดขึ้นในตรงนี้นะคะและส่วนอุปสรรคของคุณที่คุณได้รับนะคะเป็น อุปสรรคทางด้านความรักนั่นแหละค่ะก็คือว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรเรื่องราวความรักก็จะไปหลอกหลอนคุณจะไปทำให้คุณนั้นหวนคิดหวนนึกถึงนะคะทำให้คุณท้อจิตท้อใจแต่คุณก็จะพยายามที่จะต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันตรงนี้ไปให้ได้เพราะคุณเลือกที่จะ ต่อสู้แล้วก็ดำเนินหน้าต่อไปนั่นเองนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรความรักจะมาหลอกหลอนคุณคุณจะพยายามต่อสู้กับปัญหาสิ่งเหล่านี้ให้ได้และหน้าไพ่บอกว่าคุณจะสามารถทำได้นะคะในตรงนี้เนาะ เพราะว่าตอนนี้บทบาทสำคัญเลยก็คือความรักที่มีบทบาทสำคัญอยู่ในจิตใจของคุณในตอนนี้แล้วคุณก็กำลังจะฝ่าฟันไปได้นะคะในตรงนี้เนาะ แล้วโชคลาภของคุณนะคะ ก็ ตอนนี้ช่วงนี้บอกได้เลยนะคะว่าถ้าคุณไม่พยายาม ถ้าคุณไม่ลงมือทำแล้วคุณนั่งอยู่เฉยๆรอคอยโชคลาภนะคะโชคลาภจะไม่มาเนาะเพราะว่าถ้าคุณนั้นได้พยายามแล้วคุณหนักคุณเหนื่อยนะคะทุกเม็ดเหงื่อของคุณที่ไหลออกมานะคะจะเป็นโชคลาภของคุณทั้งสิ้นนะคะจะเป็นเงินเป็นทองให้กับคุณทั้งหมดนะคะในตรงนี้นะ ยิ่งคุณเหนื่อยมากเท่าไหร่เงินคุณก็จะยิ่งพุ่งเข้านะคะยิ่งคุณ ไม่อยู่เฉยไม่อยู่นิ่งนะคะเหนื่อยสายตัวแทบขาดยิ่งมากเท่าไหร่นะคะในตอนนี้นะ ตัวคุณจะยิ่งได้รับ ผลดีมากเท่านั้นนะคะเพราะตอนนี้ ดูเหมือนกับว่าตัวคุณยังนิ่งอยู่นะคะทั้งๆที่คุณก็คิดว่าคุณก็ทำดีแล้วทำถึงที่สุดแล้วนะคะคุณทุ่มเทถึงที่สุดแล้วแต่ในหน้าไพ่ในดวงชะตาของคุณบอกว่ายังมากไม่พอนะคะยังไม่สามารถที่จะ เติมเต็มในตรงนั้นเพื่อที่จะ เพิ่มเติมเสริมโชคลาภในตรงนี้ได้ หรือเสริมโชคชะตาให้กับตัวคุณ นะคะ ยังไม่พอยังไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ ควรทำเพิ่มและทำเสริมให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะตอนนี้ energy ลบๆเต็มไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะ และยังไงก็ถ้าจะให้ดีที่สุดนะคะ ก็ไปทำบุญนะคะทำบุญลงศพก็ได้เนาะ บริจาคเลือดก็ดีนะคะ ในตรงนี้เนาะยังไงวันนี้ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม และถ้าต้องการเจาะลึกเป็นรายละเอียดโดยส่วนตัวนะคะ ให้แอดไลน์ ID เข้ามานะคะ เพื่อเป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ จะได้ไม่ปะปนกับคนอื่น ไม่ปะปนกับผู้ใดนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ